ถ้าฉันเห็นเธอด้วยตาเปล่าได้ ฉันต้องคุยกับเธอผ่านเครื่องนี้ให้ได้ ไฟกระชาก ช็อตขนาดนี้คงซ่อมยากแล้ว เธอซ่อนความลับอะไรไว้ ต้องรู้ให้ได้ ไม่เจอร่องรอยของพ่อเลย ต้องหาตรงไหนอีกเนี่ย อะไรคือการพยายามข้ามเขต เธอจะข้ามไปหาใคร ถ้ามึงพยายามเข้ามาอีก เจอกูแน่ไอ้วิศวกร
คิน เปิดประตูให้แม่หน่อย แม่อยากคุยด้วย
ผมหาพ่อไม่เจอ พ่ออยู่ที่ไหนกันแน่ มึงมาแล้วสินะ แล้วเจอกัน ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ออกมาสิ ถ้าใช้ binary code เธอจะเข้าใจไหมนะ
มันกำลังพยายามทำอะไรของมัน
ตอบอะไรกลับมาบ้างเธอ อะไรวะ ทำไมเธอเลือกที่จะคุยกับมัน
ไฟล์สแกนพวกเนี้ย อย่าบอกนะว่ามันสแกนความทรงจำของเธอได้ด้วย นี่แหละ เบาะแสแรก
โถเว้ย ทำไมมึงต้องเป็นคนที่ได้ข้อมูลนั้นไปวะ โครงการนิรันดร์ของพ่อ กูจะไม่ยอมให้มึงได้ข้อมูลไปมากกว่านี้อีกแล้ว ไอ้วิศวกร
ประตูบังเกอร์ โลโก้นาฬิกาทราย เหมือนโครงการลับอะไรสักอย่างเลยว่ะ
ว่าแต่ว่า ลุงสมแกหนีไปไหนนะ
ฮัลโหล น้องอาร์ตเหรอ
ครับเจ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับลุงสม พอจะทราบไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหน
ลุงสมเหรอ เขาไม่ได้บอกหรอกว่าไปไหน แต่ถ้าให้เดานะ เขาน่าจะไปที่นั่นแหละ
ที่นั่น แล้วมันที่ไหนล่ะเจ๊
ที่ที่วิศวกรคนเก่าเกิดอุบัติเหตุ แถวห้องแลบปิดตายที่อยู่ใต้ดิน
ขอบคุณครับเจ ถ้าเธอไม่ตอบฉัน งั้นก็ไปช่วยไอ้วิศวกรนั่นให้ทันละกัน อะไรวะ ลืมปิดคอมเหรอ บอกแล้วไงว่าอย่ามาขวางทาง เชี่ยอะไรอีกวะเนี่ย